สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้พามา
อย่ามาจูดเด้อควายสิตื่นพาเขาเพิ่น
ยามไอ้อ้วนตามคำเรียกร้องแล้วเด้อผู้ใดคิดฮอดไอ้อ้วนก็อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้เด้อมาเลี้ยงควายซอยไอ้อ้วนควายดอนจ้าอยู่หัวไห้ปลายน้ำมื้อนี้ อุ้ยบรรยากาศมื้อนี้ดีคัก
เขาปล่อยควายเขาออกมาเดี๋ยวต้องหาเอ้ยยากอีกเด้อบัด
<laughs> เป็นรอเอาควายเขาเจ้าออกมาน้ำเตี๋ย เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังพี่น้องพุ่น ควายสีชมพ
จูอย่ามาจูดนี่เด้อควายสิตื่นพาเขาไปจูดบนไม้เด้อ
ู เมื่อนี้เห็นมาเลี้ยงน้ำกันสองคน
แคบเรื่องผู้เดียวว่าได้
เดี๋ยวนี้มีอยู่อีกตัวไอ้วัน
ที่
สิบสี่ตัว มีดอนอยู่จากตัวเนี่ยหาตัวเตะ
ปัญหาหกตัวนี่นะ
โอ
ที่หาตัวนี่
้ มีแต่ตัวอ้วนๆมีแต่ตัวเงี้ยจำกับบ่ได้พี่น้องจำจำควายไอ้อ้วนได้บ่ อีนั่นมันมันมันใกล้สิออกแล้วแม่นบ่เนี่ย
เออเลียนเลียนอยู่นี่ใกล้สิออกไล่เลี่ยกันแล้วออกพร้อมๆกันนั่นแหละ
อืม ทับตัวใดไว้แน่เนี่ยไอ้อ้วน
ไปดอนมีแต่บอกแก้ววนนะ
ก็บักแก้วเมด ที่สิออกไล่ๆกันมีมีจักตัว
สาม
สามตัวมีแต่ควายดอนเตะ
แมน
เอาบักผูน้อยนี่เด้ค่ะเป็นตัวใดเนี่ย
น้อยกับลูกแม่นั่นแหละแม่ใหญ่
อีแม่ใหญ่
แม่น
แม่ใหญ่ตัวใดตัวเลียวเห็นอยู่เนี่ย
เออ
โอ้
แดง
โอ้ย สีชมพูพี่น้องคันเขาไปไกลย่านควายบ่ได้กินหญ้าให้เบิ่งไกลๆเด้อ มันยังหนีจากมือเราอีอ้วน
หัวกะมานี่ล่ะควายแม่นั่นมันบ่ค่อยสบายปานใดแล้ว
โอ้ยแม่สาวน้อยนั่นบ่
เออ
เอาตัวนั้นเป็นตัวใดที่หยอกกับอีแม่นางน้อยยุ่นตัวน้อยๆควายดับน้อยไหม เป็นลูกตัวใดอ้วน
ตัวใด
นั่นน่ะตัวน้อยๆหยอกกับอีแม่นางน้อยยุ่นน่ะแม่
ลูกควายซื้อมา
อืมซื้อซื้อเขามาใหม่อีกจักตัวเนี่ย
อืมห้าสอง
สองคมบ่
เออ
ซื้อเขามาสองคมพี่น้อง โอ้ เอามันก็จังสงอยู่น้ำกันดีแท้
เอ้าเขามาอยู่โดดแล้วเนาะ เจ้าบ่ได้มาไทยซื่อๆมาอยู่จะโดดแล้ว
เตี้ยโอ้ยบ่ได้มาโดนอีหลี บ่ได้มาหาไอ้อ้วนโดนโอ้ยเป็นสองเดือนเข่าสามเดือนเข่าแล้ว
จนเราควายเขา เขามูแล้วเนาะ
มีคำถามสิถาม
ยัง
ไอ้อ้วนเขาว่าการนั่นที่ว่าเขานับเวลาระยะการนั่นควายติดสัตว์แล้วหรือทับติดทับผ่านแล้วมันสิเบิ่งแบบใดวะสั่น จะ
เบื้องแบบไหนคันมันหอดรอบมันบ่ขึ้นอีกก็แสดงว่าติดตัว
อืม
คันผ่านไปได้รอบนึงก็ถือว่าติดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คันผ่านไปสองรอบก็ถือว่าติดละ
รอบที่สองบ่ขึ้นก็ถือว่าติดเนาะ
แมน
แล้วสังเกตเบิ้งที่ว่ามันมีน้ำเมือกออกให้เบิ้งเมือกมันสิเป็นสีใด
มันจะเป็นหมาดขาวออกมาดอก ถ้ามันติดอะ หลังมันทับจากสองสามมือกับห้ามันมีหมาดขาวออกก็แสดงว่ามีโอกาสติดสูง
อืม จังเฮาทับมือนี้ พัดไปอีกจักสองสามมือนี่ถ้ามันมีหมาดขาวออกมาแสดงว่าโอกาสที่สิติดนี่มีสูง
แมน
แล้วผ่านไปอีกครบยี่สิบมือ รอบของเขาเนี่ยถ้ามันมีออกมาอีกเด้
ถ้ามันมีหมาดขาวออกมาอีกก็บ่เป็นหนังแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีเมือกใสออกมาก็แสดงว่ามันขึ้นแล้วอีคำ
อืมจ้านี่ล่ะพี่น้อง การ
มึงย่างดูเลย
การที่เบิ้งลักษณะควายสิบ ผ่านรอบว่าผ่านรอบก็คือคำไอ้อ้วนเขาบอกก้าวนี่ล่ะเด้อแล้วถ้าสิจับสัตว์ได้บ่เนี่ยไอ้อ้วนยังควายบ่มีควายผูควายหยังอยู่น้ำเลยเนี่ย
โอ้
ลักษณะสังเกตนี่พ่อพ่อบอกข่าวๆให้พี่น้องเขาได้หูจักน้ำได้บ่
ยังว่าจับสัตว์วัดที่
อืม
ฮัน พวกเราคนนี่พวกหูจักฮอดว่าควายขึ้นเนาะ
แมนจ้ะ
มันก็สิมี น้ำเมียกใสๆไหลออก มันก็สิไหลเวลามันเป็นสัตว์แห้งๆมันก็สิน้ำเมือกไหลออก เพราะมันไหลออกแล้วก็ หลังจากนั้นคันเฮาที่ทับตัวจริงก็ ทับได้เลยล่ะ คันเฮาที่ทับเทียมก็เว้นมือเว้นไปอีกมือนึงมือลุ้นค่อยทับไปอย่างที่ล่ะ
ลักษณะคล้ายๆว่ามันเริ่มสิอวยแม่นบ่
ครับ
โยโยโย อย่าย่วยอย่าย่วย อุ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆพี่น้องมันนี่ อันนี้ดอนตัวนี้ตัวใดน่ะ
ซื้อมาแต่ไหนซื้อซื้อมา
โอ้ตัวนี้ซื้อมาแต่ในภูพี่น้องอุ้ยมัน
ซื้อมาแต่ไหนถุง
คืออ้วนคือตัวใหญ่ดีแท้
เปิดราคาอยู่ตัว
เปิดไลฟ์ปันไดตัวเนี่ย
แสนหนึ่ง
เปิดไว้แสนหนึ่งมันบ่
บ่พุ่นลูกมันน่ะ
โอ้ลูกมันลูกน้อยดำมันบ่
แม่น
ลูกน้อยดำนั่นเป็นตัว ตัวผู้กินหญ้าอยู่นั่นจ้าพี่น้องอายุจักเดือนแล้ว
เดือนหนึ่ง
อายุได้หนึ่งเดือน ตัวนี้น้อยนั่นจ้านั่นนั่น ขึ้นมาลูกหลาขึ้นมา ผู้ใดมักกล้วยดอนก็โทรหาอ้วนได้เด้อ แม่ดอนตัวนี้เราเปิดราคาอยู่จ้า
บัวขาวบัวขาว
บัวขาวลบ
งานดีโพด
โอ้ยกินหญ้าไหมพี่น้องตาสะอ่อนบ่ กินหญ้าคำใหญ่บ่เงยหัวเงยหางเลยนี่ หู้เด้อหู้เชื่องดีจ้าหู้คัก
แต่ว่าภายในเดือนนี้เท่านี้แสนหนึ่ง คันมันบิดเดือนนี้ไปแล้วก็คือสิบ่ว่าราคานี่
คันคันเด็กเป็นสัตว์เราได้ทับพ่อดีๆเราเปลี่ยนราคาเลยมันวะ
ขายพร้อมพุ่นแล้ว
นานพี่น้องเฝ้าตัดสินใจเด้อนี่เด้อ ไอ้อ้วนเขาสิเปลี่ยนใจก่อนเด้อ จำพังเราแบ่งปัน
น้ำนมก็ดีนะ
นั่นเด้ลูกเรายางมาเราพี่น้องอายุเดือนหนึ่งไม่เบิ่งดูพุ่น เอ้ย
เดือนกับจักมือเดือนกับสิบมือนี่ละมั้ง
เธอปัดเธอคือเป็นอ่องล่องดีแท้ล่ะ เดือนเดียวหนึงขนน้ำนมก็สิพัดไว้แท้
บ่ทันโลน เป็นขี้เหี้ยนน้ำนมก็นั่น
เย่
เป็นขี้เหี้ยน
โอ้ยเบิ่งดากเบิ่งไข่เราดูฝุ่น
ขี้เหี้ยนน้ำนมตัว
ขี้เหี้ยนน้ำนมนี่วิธีการรักษาเขารักษาแบบใดอ้วน
บ่ได้เฮ็ดหยังหายเอง
หายเอง
เกิดจากน้ำนมแม่
เกิดจากน้ำนมแม่เดี๋ยวเขาก็หายเอง บ่ต้องตกใจแมันบ่
บ่บ่ต้องตกตกตกใจสบาย
เขามาเลี้ยงควายแต่สิถามเรื่องงัว มีบางท่านบางคนเพิ่นสงสัยว่าไปเบิ่งงัวซื้องัวมาเลี้ยงนี่ เบิ่งจังไดว่าดูกัน สุดบ่สุดเฮาเบิ่งแบบใดว่าซั่นไอ้อ้วน
โอ้มันต้อง มีภาพประกอบมันจังค่อยสิฮู้
ต้องต้องเบิ่งงัวพร้อมแม่นบ่
แม่น
เฮาเปรียบเทียบควายใส่กันกับงัวได้บ่เนี่ย
บ่
บ่ได้แม่นบ่เดี๋ยวเฮาต้องไปเบิ่งงัว ต้องรอเบิ่งงัวจ้ะพี่น้อง
บอกได้จูดแล้วเนี่ยควายเตือนเช้าจูดเนี่ย
พูดพูดเขาจูดทางพูน
เช้าจูดเช้าจูดควายเตือนเนี่ย
พูนไปจูดอยู่พุ่นไงท่อนๆอยู่พุ่น ตาหักเนาะ เอาเบิ่งทางหลังบาดนี่ เอ้ยแม่ใหญ่คือได้ตัดเขามันบาดเนี่ย
มันตัดควายหน่อยก็เลยตัด
อ๋อ ป้าลูกมันตัวใดบาดเนี่ย
ตัวนี้ละ
ตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ลูกเราเป็นตัวนี้เพศผู้จ้าพี่น้องเนี่ยลูกเราได้จากเดือนน้อยอ้วนคือสูงดีแท้
แปดเดือนนะวันเต้านมเลยตัว
อืมแม่เราทับตัวใดไว้บ่เนี่ย
เต้าบอกแก้วขวัญ
ทับโอ้ ทับเจ้าแก้วขวัญ
บ้านสวนดวงดาว
บ้านของแม่ของแม่ดวงดาว
แม่นของยายดาวน่ะ
พ่อกับไงแม่กับแห้งไง
แกงก็กันน้อยตาเนี่ยเขาว่าขวนอยู่ว่าเต้าหนึ่งมัน
โอ้ย แล้วมันได้จากเดือนแล้วตัวนี้
หกเดือน
มันได้หกเดือน ปัดโถ
ก็ เขามาให้หลายบาทเติบอยู่ดอก
แต่บ่ทันได้ปล่อยมันบ่
บ่ ขึ้นไปตู้เย็น พุ่นไปน้ำลูกพุ่น มันสิมาแซ่บอหย่างก็เดี๋ยวลองหัวโปรตีนนี่เดียวนี่
ป้า ดอีเอ็นอีเอ็นตะกี้มันบ่เนี่ย
แม่น
ป้าดพี่น้องอีเอ็นเขาคือต่างตาอะไรแท้ให้ป้าดซะถอบัดที่นี่ ตุ้ยก็จำบ่ได้ อีลำยองเนี่ยบ่เนี่ย
ฮะ
อีลำยองเนี่ย อีที่มันทับเก้าเจริญไหม
พูดลำยอง
โอ้ดำดำคุ้มมุมอยู่ไกลๆพูน่ะ
ลามตัว ว่าลามบ่ได้อยากสีตีน
โอ้เพิ่นอยาก ขีบผจวนลงอ่ะ
แม่นลูกเขานมแล้วคือกันนั่นก็ได้
โอ้ แล้วแล้วตัวนี้ได้ไหนอ้วน
เตี้ย
โอ้อีเตี้ย อีที่เขามา มันเล่นตัวหมวดกว่านั่นเตี้ย
ฮะ
ห้วย โอ้ยต่างตาแม่พี่น้องจำกับบ่ได้ นี่แต่ตัวต่างตามันก็ตัวอ้วนๆบ่เนี่ย สมใจไปเนาะจ้าได้มาเห็นคอกควายของไอ้อ้วนได้พามาเลี้ยงควายน้ำแล้ว
เออแม่นี่ก็เปิดด้วยกัน แม่นี่ก็เปิดอยู่
เดี๋ยวเขาไปเบิ้งอีกแม่นึงจ้าอันนี้อีเตี้ยทานไปแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งแม่นั่นบัดนี้ บุกในป่าที่พี่น้องหยาคักแน่ แม่นี่นี่แล้วซื้อหยังเกาะ
นี่คำ
โอ้นางคำลูกเราบ่จ้าเนี่ย
ลูก
ลูกเราได้จักเดือนแล้ว
เอ้า วันนี้พอ สามเดือนได้สามเดือนนี่แหละ
ได้สามเดือนนะอุ้ย
กินหญ้าพอท่านเปลี่ยนคักทุก
สามเดือนคือจังมา ไข่อองลองดีแท้ เฮ้ยขวนกระจับดีไหมพี่น้อง
ซื้อมาตั้งแต่น้ำพี่น้องหนองบัวลำพูคนขวัญมาตอนนี้พวกมันมาใกล้ๆดิ
อืม อันนางคำนี่เรามันไปบ่เนี่ย
บัวมันครับ
เพราะในทับอีกเนาะลูกกับหัวตาหน่อยอยู่ แล้วเปิดราคาบ่ตัวไหนอ้วน
เปิด
เปิดหลายปันได
เก้าเงินเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ด แม่ลูกมันบ่
ไม่ลูก
นี่เด้อจากความสูงแล้วอยู่เท่าไหร่จ้ะนี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ สังเกตเบิ่งว่า อุ้ยบ่ได้มาหาโดนแล้วอุ้ยบ่หูจะหอดควายตัวใดเป็นตัวใด
บัวขาวบัวขาว
แล้วเราก็หูสู้ตัวเด้อจ้านี่เด้อ นี่คือนางคำกับลูกจันลูกเป็นตัว
ตัวแม่
แม่จ้า
กูลูกมันนะ
ลูกซื้อว่าน้องคูณแม่ซื้อว่าแม่คำ คำกับคูณ สนใจโทรมาได้ นี่โคมนี่เก้าหมื่นเจ็ด
เปิดไว้อยู่แต่ว่าคันเกินเดือนนี้ไปก็ คันได้ทับก็อาจ ล็อกคือกัน แต่ว่าคันนี้ก็เปิดให้คนอยู่
อืม เอาพี่น้องผู้ใดสนใจกับเฝ้าตัดสินใจเด้อถ้าเกินเดือนนี้ไปถ้าได้ทับเรา ไอ้อ้วนเขาอาจสิเปลี่ยนใจเด้อเราอาจสิล็อกไว้เป็นของเราเลยจ้าเนี่ย อุ้ยกินหญ้าจังไหนมากินเป็นตาแซ่บแท้
หญ้าดี
เฮ้ยผุนไหม
กินหญ้าพอดีบ่ไว้ซื้อน้ำบ้านตลอดเลยบ่ได้ซื้อน้ำหนัดเด้
อืม
ไว้เห็นมีเรามีก่อได้บ่ซื้อน้ำหนัดดอก
ให้ว่า เอาจากนี่ไปนี่มีเรามีก่อบ่เสียใจ
แม่น
รับรองว่าบ่มีหางดอกบ่มีขาทก
นั่นนั่นนั่นก็คอกนั่นก็คอกของพ่อหำมันบ่ บ้านบ่บ้านตำบลเวียงเก่าตำบลเขาน้อยเนี่ย
อืมจ้า
นี่พ่อซื้อมาจากน้ำพ่อหำมันบ่ พอแรกเรามานะแม่น แม่นเพิ่นบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังอ่ะนะเพราะว่าว่าสิเอาแนวอยู่แล้ว แต่ว่าเอามาไว้แล้วกับมันหลายตัวแบบเลยเปิดขายกันนะมีผู้อยากเลี้ยงก็
จ้า
เปิดปันอยู่ แต่ว่าสิให้เอาไปเลี้ยขายน้ำตลาดแล้วบ่ขายดอก
อยากได้ของดีต้องน้ำฮอดบ้าน
ห้องไว้แสนหนึ่งก็สิบ่เอาพอแสนดอกมันมันนั่นซื้อก็ได้แต่ว่าท่าน อันนี้ก็ห้องเก้าหมื่นเจ็ดก็สิบ่เอาพอเก้าหมื่นเจ็ดดอก
นั่งขำกับลูกเลยเนาะจ้ะ
แม่แม่ค้ำสูงกว่าแม่ดอนเด้
อืมแม่ดอนเขาสูงหลายปานใดอ้วน
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปด แล้วอายุแม่ดอนเด้
ได้ลูกตัวเดียว
หัวจะได้ลูกตัวเดียวเนี่ย
ได้ท่อเห็นล่ะ แม่น
แล้วนางคำเขาได้บ่นี่
นี่ลูกสามตัวสาม
ตัวสามตัวสี่บ่ได้ทับ
บ่
จะเสยหาเขาเด้อ
นาบรวบดอกตรงนี้ผมบอกง่ายเนี่ย
เบิ่งดูหญ้าพี่น้องเอ้ยถ่วมหัวควาย
ง้อเพิ่นตามหลักเพิ่นห่วงอยู่เนี่ยที่นี่ว่าควาย อีหนึ่งมันบ่ค่อยสบายปานใดก็เลยขอเพิ่นเลี้ยงซื่อๆดอก
อืม เพิ่นก็เลยให้ติ
บ่ได้มาเลี้ยงเป็นประจำ ขอเพิ่นเลี้ยงตัง ให้ควาย มีแห้งแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยงมึงอื่นซั่นดอก
อืม ซุมือไอ้อ้วนไปหยัง
ก็เลี้ยงควายนะผมเลี้ยงควายมาโอโดนแล้ว
สิบ่ได้เฮ็ดขีกมันบ่เดี๋ยวนี้คือเฮ็ดอยู่
เดี๋ยวนี้ว่าได้เฮ็ดแล้วมัน แต่ว่าก็เฮ็ดไว้อยู่นั้นยามมาคืนก็เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้ยุงกวน
โอ้
มันบ่เป็นไตเฮ็ด
แต่แต่เฮ็ดข้างไว้นี่มีบ่จ้า
เฮ็ดข้างไว้มีแต่ว่ามันบ่ทันได้สำเร็จมันบ่ทันได้แล้วนะองค์ประกอบบ่ทัน
บ่ทันได้สำเร็จ ผู้ใดอยากได้
มีแต่หน่วยมัน
ขีกอยากได้ขอก็โทรมาหาไอ้อ้วนเฮาได้
บ่อน
เลย
อันนี้สิคู่เนี่ยมันเตรียมเพดานแล้วเนี่ยล็อกเพิ่นไว้แล้วเนี่ย มันถือว่ามันที่เสียคำพูดเนี่ยมันมันมีเจ้าของเบิดแล้วเนี่ยยี่สิบคู่เนี่ย
<laughs> เสริมอีกเสริมอีก
มันเต็มเพดานแล้วเนี่ยนะ
<laughs> หาตัวซอยให้ปูเฮ็ดซอยไปอีก
ปูกับบ่ไหวคือกัน
<laughs>
นี่กับบ่ไหวคือกัน
โอ้
ลูกค้าของเราก็
ย แนวแนวขีกมันกะบ่ได้อันตรายต่อฟ้าต่อฝนอีหยังเนาะเฮาก็แขนไปเสียงมันก็ม่วนพร้อมมันบ่มีแนวอีหยังล่อฟ้าล่อฝน
แนวมันบ่ดีข่อยซักมันเฮ็ดยากนี่ล่ะ เฮ็ดมาจากว่าจากปีแล้วก็ยังบ่เฮ็ดง่ายอยู่
โอ้ยงานฝีมือเนาะเฮือ
มันเฮ็ดยาก
คันคันเฮาเอาเครื่องกึ่งเครื่องนี่มาเฮ็ดเพิ่นก็สิซื้อนำเฮาอยู่บ่
ลูกค้าบ่ชอบ
ก็จังซั่นแล้ว
ลูกค้าบ่ชอบเจียงกึ่ง
คันคันเพิ่นว่าคันเอาเครื่องกึ่งไปหาซื้อไสก็ได้ผัดว่าเด้
เออเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ มาถากอยู่หันน่ะมาซิวอยู่หันน่ะโว้ย ก็สิได้
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยอยู่แต่มีความสุขบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นหรอก
เออก็ ก็ใครอยู่
พี่น้องเป็นจังได้ได้มาเลี้ยงควายเหรอ
<laughs>
มื้อนี้พายางเลี้ยงควายอีหลีเบิ่งแมงปอรถผุนแมงปอจังได๋มาหลายคักหลายเนี่ย
แมงปอหลาย
ฝน ฝนสิมา
ก็แมงหนางำหลาย
แม่นอยู่
นี่คือแมงหนางำเนี่ย เนี่ย
หลายคัก
แมงโป่งเป่งแมงหนางำเขาไปสอนมันไม้กินน่ะนี่แหละสมบินอยู่เทิงนี่แหละ กินก็เป็นเนี่ยคันผู้บ่รังเกียจกินก็ได้แมงปอน่ะ
เอาไปทอดกรอบเนาะ <laughs>
เออกินก็ได้คือกัน
ทอดกรอบแมงปอพี่น้อง
เนียน
อุ้ยหลายคักอีหลีเด้ฝนใหญ่สิมาอีกเด้เหนียวหมดแล้วเพื่อนยังน้ำก้นควายให้ไอ้อ้วนก็เด้
จังว่าฝนกับสีไม้จังว่าคุ้ยกับว่าท่านได้หายดีปันใดเนี่ย
จังว่าบอกอยู่เด้ฝนเอ้ยไปเขตสุรินทร์พุ่นเด้อ ไปเขตหมองเพื่อนบ่มีน้ำพุ่นตะโตนซาดเขาน้ำแห้งแล้งตาย
ไม่นี่หรอกครับต้นจับ ไปรัดทั้งให้น้านะ
เดี๋ยวสิย่างไปลัด เดี๋ยวย่างลัดควายซอยไอ้อ้วนจ้าไอ้อ้วนเขาไปไล่ นางดอนกับลูกอยู่พุ่น
ที่ห้ามต้นจับคนนะ
โอน เขาไปลัดทางให้นาจักขาว
มีน้ำแล้วตั้งมีน้ำ
บ่บ่ให้นี่แหงดีอยู่นี่
ว่าปุ่นไปยืนที่ป้าเขา
โอ้
ก็พอได้หาสอน
อัน
ขันอยากก็ไปซื้อน้ำเพลินมากิน
ส่วนกับบ่มันจังใดล่ะมันก็ ทั้งกินแซ่บทั้งมวนอยู่แหละแต่มันแห่ง
ตะกี้ ตะกี้ข่อยมักสอนเพราะว่าข่อย มักกิน ข่อยสิบ่มักข่อยบ่มักกินเนี่ยกินไข่
อืม
เนี่ยไข่เดือนนึงก็บ่ตกท้องเพราะเที่ยดอกกันก้อยสิ้นนั่นน่ะ กินแล้วก็ว่ามันแน่น มันแซ่บอยู่กินห้าใดก็แซ่บห้านั่นแหละ แต่ว่าผม ว่ามันมันเดือยยากอหย่างเป็นซี่นะ
ซุปหน่อไม้ส้มแม่นอีหลีแล้วอู้คิดมากก็อยาก
ปิ้งกบตีดากเนาะข่อยว่าคันนั้น
แม่นแม่น
ที่เอาจากมืออยู่
ไปหากบมาปิ้งตีดากใส่ผักเขายอดผักกระถินกับหมากเกษตรอ่อนอยู่นะข่อยเดินไหลาย
มันบ่อืดดอกอันกบมัน มันพอได้อยู่แต่ว่ามันมันคือว่ามันบ่เมื่อกี้ข่อยกับพันผู้หนึงน่ะมันบ่ได้ไปใส่ ว่าแม่นมันนั่น
ไปหาใส่มาสิไปเฮ็ดอันผักเขาถ่าอยู่นะ
มันบ่ได้ไปใส่ก็ยังว่า
ยอดกระถินแม่เอามาคือ
แต่ว่าเลี้ยงมัน ไปเลี้ยงควายอัน ตอนลงบวกควายทวนท่านทวนท่านข่อยก็บ่มีปัญญาเอามันข่อยบ่มีปัญญาใส่
อืม
ก็ซื้อน้ำเขาล่ะกิโลละร้อยห้าสิบได้กินเที่ยนึงอยู่ ซื้อโลนึงก็
เอาโลร้อยห้าสิบมันพอซื้อกินไตว่าตัว
เอาก็กบบ้านเขาเนาะแต่ว่าคันกบเลี้ยงเขาบอกเอาปานนั้นได้อเขาร้อยเดียวกบเลี้ยงอ่ะ
อือ กบเลี้ยงในกระชังอ่ะ
เออก็แซ่บคือกัน แซ่บอยู่ แต่ว่ามันถึงบ่ปันกบบ้านคือว่าล่ะ
แต่ว่าผิดแปลกจากข่อยได้กบเลี้ยงข่อยข่อยบ่กิน ข่อยว่ามันเป็นตาหัก มันเป็นตาเลียดโตนพ่อ เปิดเกิบอันธรรมชาติในท้องไร่ท้องนาเพิ่นใส่มาข่อยเพิ่นกินอยู่เด้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เออ
ครบ
นับอยู่ว่าเขามันสีเสียนะ ย่านนั้นไปลอยนอนน้ำนอนหนอง
ครบครบ เอ้ยอยู่ดีบัดที่นี่ทันหนาอ้วยไปทางพุ่นแล้ว
เอออยู่ดีน้องก็อยู่ทั้งนั้น
อืมอ้วยหนาไปพุ่นแล้ว
มันต้องเลี้ยงสองนะมันเลี้ยงผู้เดียวว่าได้ยังวะ มันต้องสองยังวะ
คนกะลัดทางนี้ซอยแล้ว
เออฮันนั่นเอาเขาคอกแล้วที่ได้ไปหาเกี่ยวงา ว่าให้แม่นั่นกิน
อืม มันทรงอันมันทรงยางน้ำมูได้ดีเนี่ยจักหน่อยแล้วล่ะ
เออใครแล้วล่ะ ของไอ้ก็เป็นของพี่ชายก็เป็น
มันมันเป็นน้ำฝนตกหึมคักโพด
หมอว่าเนี่ยควายนั้นว่าได้กินเจเล่จากเทีย
เออ
แจเรียก็บ่ได้กินอน
มันแมนบ่บัดเนี่ย
เออแจ
<laughs> เกลือแล้ว
เออแจเรียก็บ่ได้กินน่ะนะ
โอ้ยเนาะ
ว่าจะก๋วยเตี๋ยวแซ่น้ำให้กินอยู่ดอก
เป็นไดพี่น้องสมคิดหอดบ่ได้มาหาแล้ว
แต่มันนั่นนั่นนะ
ตัวเป็นๆเลยเด้อนี่
เฮ้เฮ้เฮ้แข็งแข็ง
ตัวเป็นๆคิดหอดก็ได้เบิ่งกันแล้วบัดนี้จุใจไปเนาะ
แต่น้อยก็ไม่กินต้มน่องควายเด้อออกเดือนละสองตัวก็มี สามตัวก็มี
เดือนใดแน่ของไอ้อ้วนสิออก
เดือนที่มานี่แหละก็ออกสอง
โอ้
เดือนถัดกันไปก็ออกหนึ่ง
นาน
เดือนถัดกันไปก็ออก มันจะออกพร้อมกันเดือนเดียวกันสามตัวเลยเนี่ยจังว่าข่อยปวดุหัวอยู่นี่มัน
บ ย
ปฏิเหตุจังไดนี่มีแต่ลูกแก้วเบิดเนี่ย
เดี๋ยวสิมาเบิงลูกแก้วฟ้าอีก
อุดหนุนอุดหนุนแต่แก้วฟ้านะ ควายสามตัวนะ ถ้าเบิดมื่นนะ หมอหมอเอกมาสอดดอกเดียวดอกเดียวติดเบิดนะ
โอ้ย
พักบอก
สุดยอดเลย
งั้นมื่นหนึ่งเฮ็ดฉีกได้พับไว้แล้วไว้อีกลูกขอขนมกูบ่ให้ ยู่ใส่ควายนี่เบิดน่ะ
<laughs>
ลงดู
ลูกลูกขอขนมกับว่าให้ไอ้วันมีคนถามมาว่าแม่นลูกเมียอีหลีบ่ว่าสั่นเอา confirm อีก confirm อีกด้วย
โอ้ยเนาะเขาพักขวนหมดแล้วเว้ยเนาะ
เออนี่เสียไปพี่น้องมานี่เขาพักขวัญพิษเอาบ่เนี่ยเอารูปแต่งงานมาให้เบิ่งเด้ออันนี้อันนี้เป็นผู้ใดมาผูกแขนอยู่
โอ้ยข่อยก็ได้ลูกแต่งงานข่อยก็ได้แกก็อยู่ใส่หัวข่อยปัญหาอยู่
เหลือแต่เสียวรูปแต่งงานมาให้เบิ่ง
โอ้เขาพักขวนหมดละคนรุ่นนี้เนาะ แห่สะแห่ แห่สองเทียแล้วผมอ่ะ
พิษพิษตาอาแล้วอัน บ่กล้าเผยโตแล้วอยากอายแล้วให้ตาน้องมาปางออก
มันนั่น ข่อยแห่สองเทียแล้วคนน่ะคนแห่ข่อยอ่ะแห่เทียแรกมันแห่ข่อยไปบวช เออบวชเป็นเน้นเสร็จมาบวชเป็นพระ แห่เทียสองมันแห่เอาเมียนี่ละ
เพื่อนละน้องมันก็ถือตามคว้างเราเด้ล่ะ
เออ แห่เทียสามมันข่อยบ่แห่ง่ายดอก ข่อยว่าท่านแห่ดอกข่อยก็ยังมักคุยหลายอยู่ ว่าท่านได้แห่ ยังว่า นี่ล่ะ เป็นไงล่ะเพิ่นเบิ่งว่าล่ะญาทัน ญาทานอันนั้นไหม
อืม
ญาทานอยู่สั่งความไหม ไอ้คิดฮอดหลายหลาย คิดฮอดน้อง
แต่ว่าเรามีแนวมาเซอร์ไพรส์เฮาอยู่เด้
เจ้ เพชรผสมสีก็จักว่าไปไปจังใดบ่น้องก็ได้คิดฮอดอยู่
เรามีแนวมาเซอร์ไพรส์อยู่มื้อนี้ล่ะสิได้เปิดแท้ๆล่ะ
ไอ้เพชรผสมสีก็บ่เห็น เธอเธอบ่ทันบ่ได้เบิ่งอัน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 นั้น
แต่ว่าเราเอาลงเฟซเรื่อยๆดอกไอ้เพชรอ่ะเราควายงามตัว
เจ้ เออดีใจน้ำน้องประสบผลสำเร็จแต่ว่าไอ้อยากเฮ็ดคือน้องไอ้เฮ็ดบ่ถึง มึงก็นี่ควายงามเขาสิมาเลี้ยงจังซี่ตายห่าตัวนี่ ช่วยตัวเองสิค้านี่บ่ได้เด้ควายงามเขาแม่นบ่ล่ะมันจะต้องเกี่ยวหญ้าให้กินหญ้าอ่อนนอนน้ำใสคือเขาอันเคลื่อนม่อมความอัน
เออ เขียนหมอม
ความเมียนไว้เห็นละ
เขียนหม่อมคอมเมนต์เอากลับไปกลับมานี่ล่ะ
อันทุกมันกินหญ้าอ่อนนอนน้ำใสเห็นละ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าไอ้อ้วนควายดอนคิดบวกพี่น้อง
ว่า ว่านี่อันที่นี่ก็ แม่นว่าล่ะคอกเขาก็บ่ให้บ่มีขี่ที่มันบ่ ของเจ้าของนี่คันบ่ได้นอนน้ำหนองนี่บ่ยมันบ่จักดอกว่าตัวใดเป็นตัวใดอ่ะ
เฮ้ย
สงสารอยู่ดอกยามคืนยุงหลายก็คือสุดแสนสงสาร
อืมข่อยข่อยได้กางมุงให้เราตัวอยู่หันเดี๋ยวนี้ตะโตนอีหลี
แต่ แต่ว่า สุดแสนสงสารแต่หมอว่าควายเจ้าเป็นที่นั่งที่แข็งนี่ เกิดจากยุงเด้อท่านว่า
อืม
โอ้ก็มองร่อน ได้เลี้ยงควายมานี่ว่า บ่เคยไข่เคยหนาวจักเทีย
อืม
หนึ่งบ่เคยทับบ่ติด สองบ่เคยหลูลูก สามบ่เคยไข่เคยหนาวมีปีนี้แหละอีหลามันเป็นนะ เนี่ย
ยุงไหลยุงหายอีหลีปีนี้ ห่วย
ก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นหยังวะ
ก็มีส่วนอยู่ดีเนาะหมอเพิ่นเรียนมาเพิ่นก็สิหูจักว่าไทยเฮาอยู่
นี่ เทียงเทียงให้อีหลาจากบาทด้วย
นั่นล่ะจ้าพี่น้อง อีหลาคนงามมัน โตสีชมพูอองตองยางไปพูนนั่นล่ะ
เออ แพงกว่าหน่วยตาด้วยนั่น
นั่นล่ะยางงับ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 ไปหาอัน
เขามาให้หาหมื่นกับว่าขายนั่นแพงหลายนั่น
มวนคอกฟังตรงขามกันจ้าไปหาอันของเสียวิตตีฟาร์มจ้า
แพงไว้ต่างแม่มันนั่นนะเพราะว่าแม่มันนั่น
อืม
ปันให้ไอ้ทะลุไปเลี้ยง
จ้า
แม่มันเลยว่าได้ลูกเลยแพงหลายนะ เขาให้ฮอดหาหมื่นบ่มีไหนบ่มีจุดด้วยน่ะ บ่มีกะด้วยน่ะ
อืมเม็ดถั่วบ่มีเลย
บ่ จากหมักทั่วหลายเนี่ยที่อีบัวขาวนี่ล่ะ
อืม
แม่นเป็นควายดำมันน่าซื้อมันน้ำพอหำมันนะ
โอ้ แต่มันก็บ่เป็นหยังดอก
บ่บ่เป็นหยังดอก ผมมักจะเหลือควายดอนเอ้าอีนี่แห้งหลายตัวนี่ อีนี่ทั่วหลายฮะ
อืม
แห้งหลายตัวนี่มัน เขายัง ถามซื้อเป็นแสน
อืม
สี่แสนหาอยู่นี่มันขายบ่ได้ดอกอะไรนั้น จนกว่าว่า ไปข้างใดข้างนึงไปมันทำไม มันค่อยสิขายสิเลี้ยงไปจนกว่าสิอยากขาย เดี๋ยวนี้มันบ่ทันอยากขาย
จ้ะ
เนี่ย นี่เราที่ออกบอกแก้วฟ้าเราเทิงก่อนหมู
อืม
อี อีอีนั่นอีนั่นเทิงก่อนอีนี่ มือหนึ่ง
อีน่ะมันซื้ออย่างเหรอ
อีแตง
เอออีแตง
อีแตงนั่นดอนไหมน่ะมีตัวหนึ่งดอนไหมนั่นก็บ่มีจุดเด้
อืมอืมอืม
ขาวจ้วน่ะดอนจันแดงนั่นดอนไหม
อืม
น่ะทับบอกแก้วน่ะ อีนั่นทับก่อนมือหนึ่ง
เออ
อีนั่นทับวันที่สิบเก้าอีนี่ทับวันที่ยี่สิบ อีปุ๋ยทับวันที่ยี่สิบห้าเอาเจ้าวานจะออกเดือนเดียวกันบ่
โอ้ยไล่กันเมื่อสุดตัวปิดท้ายด้วยของอุ้ย
เออ ข่อยเมีย
ของอุ้ย
ข่อยขึ้นแล้วข่อยเมียข่อยเมียหยัง
ของอุ้ยกับเดือนพฤศจิกาออกเคลื่อน
ข่อยว่าข่อยเมียหยังเมียหยังวะที มันสิบ่มีตัวพาหมูไปแล้วมันสิมันสิยาก
แม่นมันก็สิ
เนี่ยมันมันบ่มี
มัน
กันอีดอนออกลูกปีใดจะข่อยสิเป็น ปวดสมองรถ
มันก็คืออีดอนใหญ่พาหมูไปอยู่แล้วเนาะ
เออ
เป็นได้พี่น้องสมใจไปบัดที่นี่
นี่แหละก็
จุใจไปเนาะ
ก็ ก็อันมันสิเกิดยากคือความแม่นมันนะ ตามหลักหมองนี่เพิ่นก็อยากห่วงแน่อยู่แต่ว่าขอเนี่ย
อืม
ขอเพิ่นว่ามันอยู่ใกล้บ้าน
อืมอืม
มันหาเกิดฟ้าเกิดฝนมาก็เพราะได้เอาควายเขาห่มแน่สิของคืนน่ะ
แต่ว่ามื้อนี้แดดบ่ออกแต่ว่าสุดยอดแห่งความเอาพี่น้อง
อืม ดวงใจไอ้ทิ้งอ่ะอีอีหลาน่ะ
อืมเพิ่นแพงหลาย
ดวง อืมของไอ้ทิ้งต้องเอาให้น้องยกให้น้องเลย
อืม
ควายตัวนี้เอาให้น้อง อย่าให้คันมันเอาเมียก็จะให้ของขวัญมันวันแต่งงาน
โอ้ยสิได้ผูกแขนง่ายบ่ล่ะ
ฮะ
สิได้ผูกแขนง่ายบ่ล่ะ
พระเจ้าสามหันหมอยเสาโปงหมดที่จังค่อยเจียวเมีย
<laughs> จ้าเป็นได้พี่น้องได้พามายามไอ้อ้วนควายดอนเฮาแล้ว สมอกสมใจถืออกถือใจอย่างน้อยไป ผู้ใดคิดฮอดก็เซาคิดฮอดเด้อ
ว่ามันหาโมงเหรอหรือ
เอากะหอมปานนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
พอเจ้งว่า
สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้ไอ้อ้วนฝากหยังให้พี่ให้น้องเฮาแหน่
อ่าขึ้นฮอดทุกคนแหละครับผมที่ผู้ใดที่ติดตามมาขึ้นฮอดพี่น้องไม่พี่น้องเก่าพี่น้องแต่อดีตพี่น้องในอนาคตพี่น้องปัจจุบัน ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องครับผมที่ฮอดหมดทุกคนนั่นแหละ ครับผม
จ้า
ขอให้ อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความสุขเจริญเจริญครับ
จ้า
ซ้ำนี่แหละแนวฝากก็ได้
มื้อนี้ก็ต้องลาพี่ลาน้องก่อนขอบคุณค่ะ
บ่มีหยังฝากหรอก
พอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ยเบิ่งดู
เสียงรถแห้งเลย มาน้ำก้น
โอ้ยคักแน่น้องเพื่อน
มาน้ำก้นมาน้ำก้น
เพิ่นว่าเนี่ยก็ของ